อุงเอิงคัมแบ็กโซเชียลหลังเกิดดราม่าภาพนี้ทำเอาสะเทือนทั้งไอจี หลังจากเกิดประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้ยูทูบเบอร์สาวอุงเอิงก็ได้หายไปจากโลกโซเชียลพักใหญ่ และล่าสุดเธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองลงในอินสตาแกรมคัมแบ็กโซเชียลอีกครั้ง โพสต์นี้ก็เป็นโพสต์ที่เธอได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ หลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป สไปซ์ SPD ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสั้นๆว่า น่ารักจัง และคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามาชื่นชมในความสวยความน่ารัก แต่ก็มีชาวเน็ตมากมายที่เข้ามาดราม่าด้วยอย่างเช่น ไม่ขึ้นฟีดนานเลยก็ไม่รู้จะขึ้นทำไมอีก ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เกลียด เข้ามาอ่านคอมเมนต์กลับรู้สึกว่าเราจะต้องคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมผู้หญิงคนหนึ่งให้เขาไม่มีที่ยืนในสังคมเลยเหรอ แอบเห็นใจเข้มแข็งนะ แล้วมันจะผ่านไป สวยขึ้นเยอะเลย คิดถึงคนเก่าจัง กลับมาทำคลิปสนุกๆอีกนะคะ อาจจะไม่ค่อยชอบอุงเอิง แต่ตอนนี้รู้สึกว่ารักมากเลยและดูสดใสมากขึ้น อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป และอะไรที่ไม่ดีก็ควรปรับปรุงแล้วไม่ทำอีก พร้อมให้อภัยเสมอ พี่อุงเอิงสวยขึ้นเยอะเลย เต็ม10หักหมด กลับมายิ้มแล้วคนเก่ง เริ่มใหม่นะพี่เอิง ทางทีมงานกระแสข่าวดังขอเป็นกำลังใจให้สาวอุงเอิงด้วยนะคะ